สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เรา เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเรากินอะไรไม่อร่อยนะคะทุกคนเราก็ค้นพบว่าเราอยากกินอันนี้มากที่สุดเลยค่ะทุกคน <laughs> ทุเรียนค่ะทุกคนเนี่ยไปหากินเลยนะคะอยากกินมากค่ะคนที่ชอบไม่ใช่แม่นะคะทุกคนนี่คนที่ชอบค่ะ คนนี้แต่ชอบโอ้โหเขาบอกแม่เร็วๆหน่อยจะกินแล้ว <laughs> ไหนกินยังไม่ทันจะถ่ายทันเลยไหน งับสิ โอ้โห ถามจริงอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
หวานไหม หวานแล้วก็ฟินไหม เออมันอร่อยอะเนาะมันฟินเลยใช่ไหม เวอร์ฉันหยิบอันนี้มาลูกฉันมองหน้า หยิบอันนี้มาลูกฉันมองหน้า ลูกฉันมองหน้าจ้า เป็นเนื้อที่ชอบมากแบบนี้คือที่กินเลยแบบนี้เลย ไก่ฉีก ไก่ฉีก
คืออะไร
ฟินมาก อือหือ อือหือ อร่อยจริง โลละ190เนี่ย แต่ก็อยากกินอ่ะ อือหือ อือหือ อร่อยจริง อือหือ เดี๋ยวให้เด็กกินให้ดูบ้าง โอ้โหแม่กินทีเดียวหมดเลย ยังไม่หมดอยู่ครึ่งนึง โอ้แค่นี้ก็รู้สึกนะว่า